พี่น้องเอ้ยเห็นเห็ดตรงหลายหมู่นี่นี่หมู่นึงพี่น้องอันนี้หมู่นึงเด้อเดี๋ยวจะพามาอีกนี่หมู่นึงหมู่นึงหมู่นึงเดี๋ยวจะพามาอีกเด้อพี่น้องเอ้ย ปาดหลายครับพี่น้อง มาพอนั้นคักๆในแท้แท้
นี่เอาไว้หลายหมู่เลย
นี่จ้ะนี่จ้ะอีกหมู่นึงนี่นี่อันนี้นะจ้ะนี่
เห็นตั้งหลายหมู่เลย
อันนี้ เอออันนี้หมู่น้อยๆจ้ะอันนี้หมู่น้อยอีกหมู่นึง
นี่หมู่หนึ่ง
เดี๋ยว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 นี่อีกหมู่นึงจ้ะ
นี่หมู่หนึ่ง
เดี๋ยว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 
แล้วค่อยสี่บอกไปว่าที่นี่
เดี๋ยวจ้ะอีกหมู่นึงจ้ะ หมู่นึงหมู่นึงหมู่นึง
นั่นเด้อ
เดี๋ยวนี่อุ้ย
นั่นสองหมู่อยู่ปุ่น
ปาด
ไปเลยทางซ้ายแม่ก็มีอีกหมู่หนึ่ง
มาอีกจ้ะมาอีกมาอีกจ้ะ มาอีกค่ะพี่น้องมาอีกค่ะ โอ้ยพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องโอ้ยหลายกระดอกกระเดียดน้องพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะนี่จ้ะ นี่นี่นี่พี่น้องเอ้ยปาด พี่น้องเอ้ยสีหมูเลยพี่น้องเอ้ย ปาดทั้งพุ่นกำลังค่ะกำลังออกขาวเต็มเลยไปเก็บก่อนนะค่ะไปเก็บก่อนไปเก็บก่อน นี่จ้ะนี่จ้ะนี่ นี่ งัดค่ะพี่น้องงัดงัด งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด เอากระตามาหน่อย งัดค่ะพี่น้องงัด อืมพอต้นพูนค่ะ พอต้นอยู่ผู้เดียวเนี่ยสเต็กเก็บลงพี่ ออกหลายเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเก็บน้ำกันพี่น้อง ตอนเช้าจะมีแต่บาน เห็ดจะบานช่วงบ่ายจะมีตูม พี่น้องเอ้ยหลายคักหลายแน่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลายคักหลายแน่ พี่น่ะพี่น่ะกำลังเกิดเต็มเลยพุ่นพี่น้อง เต็มป่าเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเห็นขาวๆบ่พุ่นน่ะอันนี้ก็แม่นพี่น้องเอ้ยคักแน่ๆเลย
บ่แปลกใจดอกเป็นหยังผมก็ไต่ได้
มาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อจ้านี่นี่กำลังออกคักเลยค่ะ โอ้ยเก็บมาหาหกหมูแล้วจ้ะนั่นแต่ก็นี่นี่กระตาสเตเพิ่งเขามามามา กระตาต้นเบิ้ง กำนี้ค่ะที่นี่ค่ะกำลังเก็บค่ะเพิ่งมา มาเก็บค่ะพี่น้องมาเก็บน้ำกัน อ่าสิเก็บเลยเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ปต้นขุดแล้วค่ะขุดแล้ว งามขนาดค่ะ งามขนาดงามขนาด งามขนาดพี่น้อง บ่ขึ้นเว้ย
ขึ้น
ขาหลุดขาเหียนบ่ได้ พึ่งเขามาพี่น้องเอ้ยพึ่งเขามาจากทางติดขอบทางเลยพี่น้องนี่ ติดทางเลยจ้ะสามสี่หมู่หมู่สิบยี่สิบดอกแต่เป็นปวกน้อย จ้ะ บ่ได้หอถ่ายรูปไว้เว้ย เก็บเห็ดน้ำกันเด้อพี่น้อง มันแตกเนาะ น่ารักเกินปุยมุย ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเอาใบไม้ออกก่อน
ยี่สิบกว่าดอก
นี่จ้า ฝั่งคุณก็มีอีกบ่
ไง โอ้ยไกลๆบนนี้เห็นอยู่
จ้าเจออีกแล้ว นี่ มาอีกงูหนึ่งด้วยจ้าอีกงูหนึ่ง อีกงูหนึ่งอีกงูหนึ่ง ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
งัดเข้าไป
นี่จ้า นี่จ้า นี่ นี่จ้า สะเทือน งานบ่ได้
โอ้ ยเดินเดินไปตรงนี้เดินโดนแตนต่อยไป
เห็ดงามงาม อืม
โอ้ยพี่เอ๋ยคักคักแท้ร้อยที่ว่าเขาเดินเหยียบเขานี่
มาตัวตะกร้ามา
ใกล้ลงทางตีนอ่ะอืมเขาได้เองได้น่ะ
ตัวตะกร้ามา
อืม
อืม
โอ้